ดีจนเหลือเชื่อ ดื่มเป็นประจำ โรคเกาต์ ปวดขา ปวดข้อ ดีขึ้นแน่นอน ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เกาต์ถึงจะทานได้ จะปวดขาปวดข้อก็ทานหายเหมือนกัน ชาตะไคร้ใบเตย แก้โรคเกาต์ได้ดีจนเหลือเชื่อ คำบอกเล่าจากหมอพื้นบ้านที่เคารพท่านหนึ่ง ได้กรุณาให้สูตร ชาตะไคร้ใบเตยแก้โรคเกาต์ ปกติจะมียาสำหรับล้างพิษโลหิต แก้โรคเกาต์ให้คนไข้ ซึ่งจะมีสมุนไพรทั้งคู่อยู่ในยาอยู่แล้ว แต่สูตรนี้เห็นว่ามีประโยชน์ และทำได้เองง่ายๆที่บ้าน แนะนำว่าเป็นของสดๆ จะได้ผลดีกว่าหลายเท่า ส่วนประกอบ 1. ตะไคร้ 4-5 ต้น 2. ใบเตย 2-3 ใบ 3. น้ำสะอาด 2 ลิตร ต้มสมุนไพรจนเดือด พอเดือดลดไฟลง ต้มต่ออีก 15 นาที ห้ามเปิดฝาโดยเด็ดขาด ครบ 15 นาที ทิ้งไว้ให้เย็น ดื่มแทนน้ำเปล่าติดต่อกัน 1 สัปดาห์ จะล้างกรดยูริกในเลือด สาเหตุของอาการปวดเข่าจากโรคเกาต์ได้ดีมากๆ แบบไม่ต้องใช้ยาเลย สูตรนี้ได้รับการยืนยันจากคนไข้เองว่า ได้ผลดีเกินคาด ผลข้างเคียงคือทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้น หลีกเลี่ยงการดื่มก่อนเข้านอน 2 ชั่วโมง แชร์ต่อๆกันไป อย่างง่ายๆ ไม่อันตราย ได้ผลดี และประหยัดเงินเห็นๆ ข้อมูลจากรักสุขภาพ .com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ